คุณผู้ชมคะเพื่อให้ผู้ที่ตัดสินใจใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ได้รับความสะดวกและรวดเร็ว สามารถวางแผนการใช้งาน เพื่อลดความกังวลหากแบตเตอรี่หมด ทางปตทได้เปิด สวอพ แอนด์ โก แพลตฟอร์มที่ดำเนินธุรกิจให้บริการ Swap หรือสลับแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แบบไม่ต้องรอชาร์จค่ะ โดยผู้ใช้งานที่เป็นสมาชิก สวอพ แอนด์ โก สามารถดำเนินการได้เอง เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเฉพาะรุ่น สร้างบัญชีผู้ใช้ แสดงรายละเอียดการใช้งานแบตเตอรี่ ค้นหาตำแหน่งสถานี Swap แบตเตอรี่ และสามารถจองแบตได้ล่วงหน้า พร้อมระบบนำทางไปยังสถานี เมื่อไปถึงสถานีแล้ว สามารถยืนยันตัวตนผ่าน คิว อาร์ Code และสับเปลี่ยนแบตเดิมกับแบตใหม่ในตู้ชาร์จได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีระบบ จี พี เอส ติดตามแบตเตอรี่ ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการ ยี่สิบสอง แห่งครอบคลุมทั่วกรุงเทพค่ะ